ชัยยศ จิวางกูรนะคะ ผู้ช่วยในการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.กรุงศรีหรือพี่กัจจังของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่กัจจังคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็โหตลาดบวกมาเล็กน้อย 4 จุดด้วยกันพี่มองยังไงคะ
ครับผมก็วันนี้ก็คือบวกครึ่งตอบรับนะครับในส่วนของ ภาวะการเมืองอังกฤษที่ดูจะผ่อนคลายลงนะครับหลังจากที่ทางรัฐบาล
ค่ะ
นายกเทเรซาเมย์เนี่ย
อือฮึ
ได้รับโหวตไว้วางใจให้เป็นรัฐบาลต่อไปนะครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็เหลือแต่ว่าติดตามเรื่อง
ค่ะ
Brexit นะครับว่าจะยื่น ข้อร่าง Brexit ใหม่ นะครับมา ภายในวันที่ 21หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับมันจะโดนแล้วพอยื่นเข้ามาจะโดนคว่ำเหมือนเดิมไหมต้องไปแก้ไขอะไรยังไงนะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดคือยังมีรัฐบาลอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังถือว่าการเมืองก็ผ่อนคลายไปนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ของจีนนะครับอันนี้ที่ค่อนข้างสำคัญเลยก็คือเขามีการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ นะครับไม่ว่าจะใช้เป็นนโยบายการเงินนโยบายการคลังนะครับนโยบายการคลังได้แก่การที่เขาลดภาษีเตรียมที่จะลดภาษีครั้งใหญ่นะครับแล้วก็มีการ โครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ๆนะครับมูลค่าประมาณ 70,000 กว่าล้านเหรียญนะครับอันนี้ก็เซ็นอนุมัติไปแล้ว
อืม
ส่วนนโยบายการเงินเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะครับมีการลดตัวอัตราการสำรองของกลุ่มธนาคารลงเพื่อให้สามารถปล่อยสินเชื่อได้ดีขึ้นนะครับแล้วเราก็
ค่ะ
ในส่วนของการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปประมาณ 80,000 กว่าล้าน
อือฮึ
ดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เลยทำให้เซนิเมนต์ตลาดดูดีขึ้นเลยนะครับแล้วก็ส่งผลถึงบ้านเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของวันนี้ว่าทำไม
ค่ะ ตลาด
ตลาดบ้านเราถึง rebound ขึ้นมา
บวก อืม
นะครับอย่างไรก็ตามนักลงทุนคงจะต้องติดตามในส่วนที่ยังเป็นปัจจัยที่
ค่ะ
คอยกดอยู่นะครับก็คือในส่วนของตัว
อือฮึ
shutdown
อ๋อ
shutdown ของสหรัฐนะครับตอนนี้
ค่ะ
27 วันแล้วนะครับยังเปิดไม่ได้
ค่ะ
หน่วยงานประมาณ 19 หน่วยงานเนี่ยที่ปิดไปยังไม่สามารถกลับมาเปิดได้
ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้ามันยืดเยื้อต่อไปแน่นอนนะครับเศรษฐกิจสหรัฐมันก็จะกระทบด้วย
อืม
นะครับอันนี้ก็ยังเป็นตัว
ค่ะ
ที่ต้องติดตามนะครับว่าผลการเจรจาระหว่างเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันเนี่ยเขาจะลงตัวที่ตรงไหนนะครับการสร้าง
ค่ะ
กำแพงกั้นชายแดนระหว่างสหรัฐแล้วก็เม็กซิโกจะอนุมัติหรือเปล่านะครับอันนั้นก็ยังเป็นตัวที่ต้องติดตามแล้วก็
อือฮึ ค่ะ อา
ถ้ายังยืดเยื้อแบบนี้ผมคิดว่าไม่เป็นผลดีนะครับเพราะว่า เกิดวันไหนที่เกิด ตรงจุดนี้มันเกิดเป็นข้อเขาเรียกอะไรเป็นความกังวลขึ้นมาทีนึงผมคิดว่ามันอาจจะมีแรงขายเข้ามาได้
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
กลยุทธ์ช่วงนี้ก็คงแนะนำเป็นเรื่องของการ trading นะครับก็คือ
Trading
trading คือขึ้นขายนะครับแล้วก็ลงมาก็ซื้อ
ค่ะ ลงซื้ออ๋อค่ะว่าแต่ว่าพี่ค่ะ
ใช่ นะครับก็คือ
เชิญค่ะ
กรอบของการแกว่งตัวเนี่ย
ค่ะ
ด้านบนจะเป็น 1,590
1,590ค่ะ
ค่ะด้านล่างนะครับจะเป็น1570ถึง1575
1575อ๋อ
ครับผม
ค่ะ ได้ได้แล้วสำหรับหุ้นนำล่ะคะพี่
หุ้นแนะนำช่วงนี้ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นเนี่ยจะเป็นหุ้นตัวเล็กๆนะครับที่มาเก็งกำไรกันหวือหวานะครับส่วนหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ยังคงแนะนำเป็นตัว BM ต่อเนื่อง
ขนาดใหญ่นะ
ครับ
ค่ะพี่ตัวไหนนะ
ครับผมก็ BM ครับ
BM ค่ะ ให้แนวรับแนวต้านไว้เท่าไหร่คะ
ครับผม โอเคก็แนวรับตรงนี้เรามองไว้ประมาณสัก 9.7 ถึง 9.8
เดี๋ยวนะ BM 9 จุด
นะครับแล้วก็จุดครับแล้วก็แนวต้านที่ 10.4 นะครับเป็นไฮเดิม
ต้าน 10.4 ค่ะ
ครับผมแล้วก็จุดคัดลอสให้ไปเลยคือ
อือฮึ
9.5 นะครับ
ค่ะ <laughs> 9.5 นะ
ครับผม
โอเคได้
ส่วนอีกตัวหนึ่งถ้าสมมติใครที่แบบ
อืม
ช่วงนี้ประกาศกำลังจะประกาศงบแบงค์ใช่ไหมครับแล้วฉันอยากที่จะซื้อหุ้น
ค่ะ
กลุ่มแบงค์เอาไว้ลุ้นงบนะครับ
ค่ะ
มีตัวหนึ่งก็คือตัว KTB กรุงไทยนะครับมานะครับ
KTB กรุงไทยค่ะ
เนี้ยเรามองว่างบน่าจะดีขึ้นนะครับจากปีก่อนค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วต่ำนะครับปีนี้
ค่ะ
ไม่มีการตั้งสำรองเยอะๆเหมือนปีที่แล้วนะครับกำไรก็น่าจะเติบโตขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ
นักลงทุนท่านใดนะครับเห็นช่วงนี้กำลังจะประกาศงบก็ลองพิจารณาตัว KTB นะครับเป็นทางเลือกในการเล่น
ค่ะ
เกี่ยวกับงบที่เติบโตขึ้นนะครับ
อืม ได้ แนวรับค่ะ
ครับส่วนแนวรับก็ผมคิดว่าประมาณสัก 19.8 ถึง 20 บาทนะครับตรงนี้สามารถที่จะรับได้
โอ้ ตรงนี้เลยนะ ค่ะ
ครับแถวๆนี้แหละนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยมองไว้แถว
ค่ะ
20.6 นะครับประมาณนี้เป็นไฮเดิม
20.6 ค่ะ
ครับผม
มีจุดตัดไหมเอ่ย
จุดคัด ถ้าหลุดสัก 19.5 นะครับตรงนั้นจะเป็นจุดคัด
ค่ะ
ครับผม
ได้ได้ พี่กระจางเคยให้ไอ้นี่แม่ตัว CKP ปะ
ใช่เคยให้ไปนะครับแต่ว่า
อ่าแนะนำยังไงบ้างอ่ะ
พอดี ช่วงเช้าไปออกรายการแล้ว บอกไปว่าถ้าหลุด 4.66 ให้คัดออกไป
อ๋อ คัดไปแล้วนะคะ
ครับผมครับอันนี้
อ๋ออ๋อโอเคจบละปิดจ็อบละ
ปิดจ็อบครับ ปิดจ็อบด้วยความเศร้า
โอเค คัดไปเรียบร้อยไม่เป็นไร
ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ติดตามกันมานะครับแต่ว่าตรงนั้นผมก็
อ๋อ ไม่เป็นไรพี่เรามี
คัดไปแล้ว
เราอันนี้กันได้แล้วเดี๋ยวไปเอาตัวใหม่ละกัน
ครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามหาหุ้นมา
ได้ค่ะ
เขาเรียกอะไรมาทดแทนแล้วกันนะครับ
มาทดแทนค่ะไม่เป็นไรพี่กระจังขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอบคุณนะคะคำแนะนำจากทางด้านพี่กระจังค่ะคุณชัยยศ จิวางกูรนะคะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากบล.กรุงศรีนั่นเองค่ะวันนี้ก็มีหุ้นมาฝาก2ตัวนะคะ BEM แล้วก็ KTB นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ